สวัสดีค่ะ ประวัติศาสตร์วันนี้ขอนำเสนอวันพระราชทานธงชาติไทยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทราบประวัติของธงชาติไทยกันก่อนนะคะ ธงผืนที่ 1 เรามีใช้ตั้งแต่ในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงคบค้ากับชาวต่างชาติ ได้ใช้ธงแดงเป็นสัญลักษณ์ในการเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรี และทำการค้ากับชาวอยุธยาค่ะ ผืนที่ 2 นะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงมีพระราชโองการให้แยกระหว่างเรือหลวงกับเรือสินค้า โดยให้มีวงจักรอยู่ตรงกลาง ใช้สำหรับเรือหลวงเท่านั้นค่ะ ผืนที่ 3 นะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 2 ให้เพิ่มช้างเผือกเข้าตรงกลาง เพื่อเป็นเกียรติยศแก่แผ่นดิน และใช้สำหรับเรือหลวงเท่านั้นค่ะ ธงผืนที่ 4 นะคะ รัชกาลที่ 4 ทรงโปรดให้เอาวงจักรออก เพราะว่าวงจักรจะใช้กับพระเจ้าแผ่นดินเท่านั้น คงช้างไว้อย่างเดียวแต่ให้ใหญ่ขึ้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสยามค่ะ ผืนที่ 5 นะคะ ในสมัยของรัชกาลที่ 6 ทรงมีพระราชโองการให้ปรับธงเป็นรูปช้างทรงเครื่องยืนแท่น ใช้เป็นธงสำหรับราชการเท่านั้นค่ะ ผืนที่ 6 นะคะ ในสมัยของรัชกาลที่ 6 ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปที่จังหวัดอุทัยธานี และพบประชาชนที่มารับเสด็จติดธงกลับหัวเอาช้างลงนะคะ จึงทำให้มีพระราชดำริเปลี่ยนเป็นธงริ้วขาวแดงแกนสมมาตร เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการผิดพลาดขึ้นอีกค่ะ ผืนที่ 7 นะคะ ต่อมาในหลวงรัชกาลที่ 6 ทรงเปลี่ยนแถบตรงกลางให้เป็นสีน้ำเงินอมม่วง เนื่องจากเป็นสีแห่งวันพระราชสมภพคือวันเสาร์และได้ทรงออกพระราชบัญญัติธงและพระราชทานนามให้ใหม่ว่าธงไตรรงค์ในวันที่ 28 กันยายน 2460 ค่ะ และในวันที่ 28 กันยายนที่จะถึงนี้ เป็นวันที่ครบวันพระราชทานธงชาติไทย 104 ปีแล้วค่ะ ได้เหรอคะ
มาคู่กันเพื่อชาติ
อันไหนลองสรุปซิว่าเราได้อะไรบ้างคะ เราได้วัตถุดิบอะไรบ้างคะในวันนี้
มาม่า5ห่อครับ
โอ้มาม่า5ห่อแล้วก็มีอะไรอีกคะ
ถั่วฝักยาวกะหล่ำปีกวางตุ้งเห็ดผักกาดขาวไข่กุ้งต้มมะพร้าวผักกาดดองหมูหวานแครอทแอปเปิ้ล มะพร้าวยอดมะพร้าว
ทีนี้เราต้องแยกนะคะระหว่างของค่ะของหวานกับของคาว ของหวานน่าจะเป็นนมอะค่ะ เอานมออก
นมกับแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลแล้วก็อะไรนะคะ
มะพร้าวครับ
มะพร้าวเอามีนมมีแอปเปิ้ลมีมะพร้าวเราแยกออกนะ
แล้วก็ยอดมะพร้าวครับ
อ๋อถ้ายอดมะพร้าวต้องมาทำเป็นของคาวค่ะมาผัดกับกุ้งได้ มาผัดกับกุ้งของบูมได้กับยอดมะพร้าวแล้วก็ใส่ใบกะเพราของเพนนีนะคะก็จะเป็นผัดกะเพรากุ้งใส่ยอดมะพร้าวอ่อนอย่างเงี้ยนะคะหรือไม่ก็เอากุ้งเอาไข่กับกวางตุ้งฮ่องเต้ของครูตังเอามาทำอะไรคะแล้วก็ อ๋อมันมีผักกาดขาวอีกเนาะใช่ไหมคะผักกาดทางขาวมีเห็ดใช่ไหมคะมีกุ้งอุ้ยนักเรียนทำสุกี้แห้งก็ได้นะถ้ามี
มีกุ้ง
หรือไม่ก็ผัดมาม่าไงคะเรามีมาม่าตั้งหลายห่อใช่ไหมแล้วก็เอากุ้งเอาไข่เอาผักเอาเห็ดที่ใส่รวมกันเลยเราก็จะได้ผัดมาม่าหรือว่าเอาผัดเอากะเพราของเพนนีใส่ลงไปเราก็จะได้มาม่าผัดอะไรนะผัดขี้เมาเลยใช่ไหมคะนะนี่คือการที่สำรวจเอาวัตถุดิบมานะคะแล้วก็เอามาประกอบอาหารใช่ไหมคะ ทีนี้ สิ่งที่เราทำตรงเนี้ยถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติเนี่ยนะคะเราก็สามารถเอาของที่หนูเอามาทั้งหมดเนี่ยใช่ไหมคะมาทำด้วยกันใช่ไหมคะในโรงเรียนถูกไหมคะอันเนี้ยก็จะมีวิธีการเอาอันนี้มาเอามาม่ามาเอาผักมาเอาหอยเอาอะไรนะเห็ดหอมมาเอาไข่มาเอากุ้งมาแล้วก็มีกะเพราด้วยก็ผัดขี้เมาได้จานใหญ่เลยถูกไหมคะหรือแล้วก็เหลือนมเหลือแอปเปิลแล้วก็เหลือมะพร้าวอ่อนเราอาจจะมาปั่นรวมกันทำเป็นโยเกิร์ตก็ได้นะคะใช่ไหมคะมาปั่นกับน้ำแข็งก็ทำเป็นโยเกิร์ตเติมน้ำเชื่อมนิดหน่อยก็จะได้อาหารของหวานของเราแล้วนะคะทีนี้เราทำไม่ได้อะค่ะเราทำไม่ได้นะคะฉะนั้นเราจะทำได้เฉพาะคนที่อยู่ในครอบครัวของเราสมาชิกในครอบครัวของเราถูกไหมคะ เราก็เลยจะมาทำอาหารจานเด็ดรวมกับสมาชิกในครอบครัวหรือเราจะมีส่วนร่วมหรือว่าเราจะโชว์ฝีมือเองก็ได้ให้คุณพ่อคุณแม่มีส่วนร่วมในการถ่ายคลิปวิดีโอให้เราหรือว่าจะเตรียมอาหารให้เราแล้วก็ให้เราแสดงฝีมือการประกอบอาหาร
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเดียศศินาสุวัฒน์ค่ะอยู่ชั้นป .5/2 ค่ะเลขที่42ค่ะวันนี้ค่ะหนูจะมาทำเมนูยำปลาทูน่ากันค่ะวัตถุดิบมีดังนี้นะคะ 1. หอมแดงกันหอมแดงค่ะ 2. มะนาวค่ะ 3 พริกค่ะ 4 น้ำปลาค่ะ และ 5 นะคะ ปลาทูน่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องเอาน้ำซุปออกจากปลาทูน่าก่อนนะคะเพราะเราต้องใช้แค่เนื้ออย่างเดียว แล้วนะคะเราก็เอาปลาทูน่านะคะมาคลุกรวมกับวัตถุดิบที่เหลือของเราเลย แล้วนะคะเราก็ใส่น้ำตาลไปเลยค่ะ หลังจากเราคลุกเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เอามาใส่ในข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ ตักข้าวจะกินเลยค่ะ แล้วก็เอาผักชีนะคะ มากินด้วยกันนะคะ